ที่บ้านนะ
ครับ
ครับ ตอนนี้เราจะหา trophy ของทริปนี้นะครับ เราจะมาหาบาราคูด้า ครับ ไม่ก็หมอเลยครับ นะครับ อ่ะอย่าเหยียบนะ พี่แป๊ะ ไอ้
เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ
รอชมกันนะครับว่า
อะไรจะโฉบ
สำเร็จหรือเปล่า เล็กๆอะ
หน้าดินเลยไม่ได้กินเรา
เร็วเรนโบว์เร็วเรนโบว์เร็ว
ลุงกันให้ถึงพื้นเลย วางไปถึงพื้นเลยหน้าดินเลย
มาแล้วเรนโบว์เลยฝูงเลย
เรนโบว์เรนโบว์
มาฝูงเลยเหรอ
อุ้ยถูเลอเลยอ่ะ
มาครับ
เอาเกลียวหน่อยลูก
ไอ้ปลานี่ป่ะ
เกลียวปลาก่อนลูก
เชือกเปล่า
เกี่ยวกระชากฮะเกี่ยวอีกเกี่ยว
เดี๋ยวดิ เออ เรนโบว์ครับเรนโบว์
มาแล้วครับ นกกระลิงยักษ์
นกกระลิงยักษ์
เนี่ยครับหลักแก๊สประเดิมตัวแรก
หมดปลาเลยครับ
เรนโบว์อีกแล้วมั้ง
เฮ้ย
หน้าดินหน้าดินหน้าดิน
ขวาวะ
สามเลยชี้ชี้ดิ
เดี่ยวเนี่ย
ไอ้ชี้ของ
งอเลย
โอ้ยแปะเล่นเองเลย
ไอ้กินแล้วครับจุกเกอร์ ไอ้นี่มั้งน่ะ
พี่เขาหลังเลยจ้า หลังแม่งเลยพี่
เรนโบว์แล้วครับท่านเลยดำ
อุ้ยตัวใหญ่เลย
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่เลยตรงเนี้ย
แรนโบแรนโบ แม่ไทยวิวหน่อยครับถ่ายสองตัวอย่างนี้มาชู ย้ายเลยย้าย
มาครับเรนโบว์ตัวที่สองพี่แป๊ะ เทียบ
ยกกันไม่สวยนะ
มาแล้วครับ
นี่ครับเช้านี้ครับพี่แป๊ะท่อซิ่งมหาชัยแล้วครับนี่
เชียบ
อืม
น่าจะโจมโจม
ดำแล้วครับ
นู่นน่ะอาจารย์เก๋เก๋บรรลัยยนต์
อืม
บรรลัยยนต์ พันนะครับผู้พัน
ใครไม่อยากหมดหลอดอย่าเข้ามาใกล้
เก๋บรรลัยยนต์เราเองนะ
เฮ้ยผู้พันตีของผมป่ะน่ะ
เบาเบาเบาใจเย็นผู้พันพันกันอยู่ผู้พัน ค่อยๆค่อยๆเรื่อย
มาคนละตัวเนี่ยที่ตาวันไปนู่นเลย
ๆม้วนมาอาจารย์เก๋ม้วนมา
ใช่ป่ะ
ใช่ไม่ใช่คนละตัว
ปล่อยสายเปล่า
เฮ้ยคุณไปปล่อยอะไรของคุณเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
เมื่อกี้เนี่ย
บอกเป็น
เฮียป่ะ
กดกดกด กด
ตัวเดียวหนีไปนอนอีกมั้งว่าเนี่ย
กด
ตัวใหญ่
เฮ้ยพี่กิมพี่ไปไหนวะเนี่ย คุณหายนะคุณหายผมด้วยผมหายคืนแล้วหาไม่เจอเนี่ย
อ้าว เออก็ไอ้ดำไม่นอนดูแล้ว เหินเหินมาแล้ว
เดี๋ยวยัง
โอ้ยสักดำอีกแล้วครับท่าน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ไง หายังไง
อยู่ไหนวะ
ยาวๆเนี่ยพี่นั่นนะ
อย่างนั้นสูงอย่างนั้นสูงต่ำท้องงัดต่ำงัดต่ำต่ำ
ต่ำต่ำ
มันหมุนหมุนใช่
ต่ำต่ำท้องต่ำสูงท้อง
หมุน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 เยอะๆหมุน
ต่ำต่ำ
ใช่ต่ำต่ำแล้วก็หมุน ออกมาแล้วออก
หลาม
โอ้ยละหูดำอีกแล้ว
หูดำ
เอาตะกัว
เพิ่งเพิ่งติดเมื่อกี้เนี่ย
ตะกัว มันลงได้ครั้งลงได้ครั้งอ่ะ
เหรอ
พันพันอยู่ข้างบนเลย
หัวหัวได้ครั้งอะไร
แกล้งปล่อยมือลง
โอ้ นักก้าวกูล่อกูแล้ว
โอ้โหแม่งดึงขนาดนั้น
นักก้าว โอ้
พันกันเปล่า
เดี๋ยวผมเกี่ยวปลาขึ้นมาลูกวิ่งออกมาหน่อย
ตัวแล้วไม่ยึดหากันดิ
เฮ้ย
พันกันอีกแล้ว นี่เป็นสองตัวแล้วมาพันกันบนนี่
เฮ้ยลูกหลอมลงมาได้ป่ะ
ท้ายท้ายท้ายปล่อยมาก่อน
ดำสองเลยเหรอ
ใหญ่กว่าบ้านพี่หลบก่อนพี่หลบก่อน
โอ้ยไปไปปลดปลดปลดปล่อยปล่อย
ถึงว่าถึงว่ามันเข้าง่าย
เอาปิดเลย
ปล่อยเหรอ ปล่อยเหรอ
เอาหลามให้เมียแดกหน่อยครับ
ใหญ่
แหมรูปนี้สวยเว้ย
สายแดง
เห็นหลักแก๊สด้วย
มันไกลดีซีตามมานี่เลยดีซี
โอ้โห
ดีซี
บดอคุณนึกว่าปลาใหญ่ ใส่อาร์ตหาปลาทอดครับ
กันตองเดียวค่อยลื้อ ลองสู้ดิ มันเนื้อมันถูนะ อันนี้ตัวเล็กไปเลยอ่ะเออ ขาใหญ่กว่า ขาเขาถ่ายรูปลงไปจริงๆ ให้ตำรวจเข้ามาหาหน่อย
เออเก๋ามากที่แม่หาได้
ได้เก๋าเหรออ๋อเก๋าเก๊ มาแล้วครับ มา
เฮ้ยตัวยาวเลยครับโอ้โห
อะไรมาเลยอะ
เอาไปทำอาหารญี่ปุ่นเลย
ไต่กรอบครับไต่กรอบ สนใจจองเรือติดต่อได้นะครับ
สตาร์ดิกใหม่ๆหกเจ็ดพัน
ดูกองเชียร์กองเชียร์เยอะเป็นไง กองเชียร์เยอะ
เฮ้ย ทุน
มาแล้ว
ขาวมาแล้ว
มิสเตอร์เหลืองเปล่า
จะเหลือก็เอา
เหลือกเหลือกหลับอยู่ เหลือกมันหลับอยู่ไม่มาหรอก
เหลืองก็เอา
เหลือกเฮ้ยโฉม มิสเตอร์เหลือก เหี้ย
เหลือกมาแต่เช้าเลย เฮ้ยตัวตัวใหญ่อยู่
เหลืองครับ
เหลือกไม่หลับไม่นอนมั้งไงวะ
ชั่วโมงนี้ เรือก็เอา
เหลือกก็เอาแล้ว เฮ้ยมันร้องร้องร้องเหมือนหมูเลยอะ
ยังไงครับอู๊ด อู๊ดแสงโสมมาแล้ว
ไป
อู๊ดแสงโสมมาแล้ว
พันพันพันจับพี่จับจับจับแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เก่าเนี่ยสาย
เส้นไหนอะ
โอ้ยหลามอีกแล้ว
หืม
ไอ้หลามอะไรไอ้หลามไก่ด้วยว่ะ หลามไก่ปล่อยอะพี่
ฮะ
ปล่อยอะตัวเนี้ย
ดูถ่ายรูปก่อนนี้
ปล่อยไหม
หลามน้อย หลามไก่
แกเสร็จปล่อยอ่ะ
ตัวน่าสงสารน่ารักเลย
อืม
ตา
ปล่อยปล่อยปล่อยเถอะ
ตาเป็นยังไง
เหลือ ปล่อยนะ
ไม่ให้หลามนะผมไม่ช่วยอัดแล้วนะพี่รอบเนี้ย
นี่ครับ
เรากัดฮะ
ตัวนี้เราไม่เอานะ เราจะปล่อยแล้วเราอนุรักษ์นะครับนี่
อืมฉลามเลย
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยนี่อีกแล้ว อ๋อซาลาเปา
ง่องง่องง่อง
นี่ปล่อยไปเก่าไปใหม่มา
ตัวนี้เราก็จะไม่เอานะเดี๋ยวเราจะปล่อย
ปล่อยลงกระทะดิ
มีร่องรอย
ปลาที่เราค้นหา
มีร่องรอยด้วยนะ มีร่องรอย
เออมันโดนตึกตึกไปที
นั่นแหละกำลังจะโดนเลยนะ
นะครับเด็กเด็กปั้นไต่อาร์ตดูว่าจะเยอะอะไรขึ้นมา
เฮ้ยย่า
อะไรเนี่ย ไอ้เปา
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ได้ปลาทอดแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ไม่เขาเบรกไม่แล้ว
เอ้า โอ้ยสาแล้ว
หน้าดินหรืออะไรเนี่ย
กลางน้ำ กลางน้ำกลางน้ำครับ ครับผมครับ
โอ้ยแม่งออกไม่หยุดเลยอ่ะ
เออมันต้องอย่างนี้สิ
ดีมาก
แป๊บ
นะน่ะ
แป๊บนี้
เล่นบก
เล่นบกจากดำ
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บคลอง
กระมง เห็นไหม กระมงมาเว้ย
เฮ้ย
ไปต้องร้อยเมตรแล้ว
บาลาคูด้า ปลาสิตกปลาแหม รู้ว่าปล่อยสายลอยไปอะ
ปลาลูกเค็ม ปลาเน่
แลนโบพี่กอบแลนโบแม่งแดกโคตรดีเนี่ยสายลอยเหลืออยู่มาลงเลย แล้วดิ
เจอผู้พันเชิญชวนเขาอีก
ผู้พันล่อเละหมดแล้วหลังเรือ
ท้ายเรือเราเป็นขยุ่มเลย
แดกไม่หยุดเลยเว้ย
ดูทุ่นนี้ดูทุ่นนี้จมนะบุ๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสิบสิบอัพอ่ะ
โอ้ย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 สักดำสักดำสักดำ
สักดำว้าว แดกเก่งหาย
ได้บอกพันเบสมีมึงก็ไม่ปล่อยให้กูแล้ว
มันมันผมบอกเลย
มันเอามัน
เนี่ยคันเงี้ยเล้าใจดิ
ไอ้นี่เรนโบว์ฮะปลาปลาอะไรวะ
มันวิ่งเข้าหลักว่ะ
เฮ้ยมันจะเข้าหลักว่ะ
ว่าเก็บสายก่อนเดี๋ยวมั่งสายข้างเนี้ย
นะ
มันอ้อมมาเข้าจะเข้าแล้วเนี่ย
เก็บป่ะ
เออฝา
มันมันจะรวบสายไงนะ
ฝา อืม
เดี๋ยวมันล่อรวบ
เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละผมก็เละปลาใหญ่เนี่ย จากดำมั่งว่าเนี่ย
เข้าหลัก
วิ่งจะวิ่งเข้าหลักเดียวเลยอ่ะ
สักดำสักดำวิ่งเข้าหลักอย่างนี้แน่นอน
ผมเก็บเก็บข้างก่อนเร็วเก็บก่อนเร็ว
โอ้ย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 
ไอ้นู้นอ่ะ มาคอยรับคอยรับ
จะพาเข้าหลักอย่างเดียวเลย
ไอ้ตุกเกงสายลอย
โอ้ยเหยื่อตุกเกงสายลอย ของแท้จริง ผมบอกเลย ตุกเกงสายลอยนี่มันต้องต้องจับลำแล้วผมว่า
โอ้
เรียบร้อย
สีฟ้าอุ้ยอีกอะ
อ้าวเฮ้ยไม่เบาแล้ว เฮ้ย
ย้อนดิย้อนย้อน
ย้อนย้อนย้อน
เฮ้ย เฮ้ย
ย้อนสายเหรอ
เอาหลุด
หลุดจริงเปล่าพี่วิ่งย้อนขึ้นมาเปล่า
ไม่เบาเลยอ่ะ
เบาเลยเหรอ อยู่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 
อยู่มันย้อนสากแล้วเงี้ยย้อนอ่ะเนี่ย
ป๊อป
เฮ้ย
ป๊อปไปเร็ว
ไปเร็ว
เอาแล้วเฮ้ยเอา
เอาแล้ว
นี่อันนี้อันนี้ก่อน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมใครตายก่อน
เราไปล้างมามันก็ไม่ขาด แม่งเข้าหลักแล้วอ่ะพูดถึงอ่ะ
ก็ให้ใหญ่ลีซีเข้าไปลีซีสีสวยป่ะ
เฮ้ยเอา
ปลาหมึกเหรอ
ลีซี
อ๋อลีซี
โด่งอ่ะ
เอาไปลีซีเหรอไปฟังเหรอ
สาก
เว้ย
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
โอ้แล้วไอ้สากดำเอาคันนี้ออกก่อน
สักดำสักดำ
พี่
โดนสักดำแล้ว
คันนี้ออกก่อน
มันใช้กับลีซีอ่ะลีซีอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
โทษนะครับโทษนะครับ
โอเคชัดเป๊ะ
ไปดีกว่า สากดำนี่ก็ไม่ดำ
วุ่นวายครับกำลังวุ่นวายครับชั่วโมงนี้
ที่ใหญ่นะไอ้ลีซีอะ
โอ้โหพัน
เราไม่ว่า
กำลังวุ่นวายครับ
แดงอ่ะตัวเล็กอ่ะปล่อยไปแล้วพี่ มาเถอะเล็กไป
ตากล้องกำลังอัดปลาอยู่ เรา
ตัวใหญ่นี่
อันนี้ไม่ใช่หลามแน่
ตากล้องสำรอง
ยักษ์ใหญ่
ตัวใหญ่ๆมาเลยนะ สองตัวตอบมาสองตัวนะ
Trophy ครับตัวนี้ trophy
อันนี้ไม่ขาดแน่เบ็ดก็ใหญ่สลิงก็ใหญ่
ได้
ใจเย็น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 ท็อปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สู้แรงเราไม่ได้
ทำไมเข้าหลักทำไมเข้าหลัก
โอ้ยตามไปนู่นนั่นนะ แม่งอ้อมแม่งฉลาด ต้องให้ล่อยางไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาหลักอย่างเดียวเลย
ไอ้เตาไม่แดกเลย เจอเนี่ยหลังมันอยู่เลยไหน
เนี่ยวิ่งเลย
แต่อาร์ตตายยังตัวเล็ก
ตายตายคล้ายๆตายลองหนัง
ตายปล่อย
ลงไปแดง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นท็อปใจเย็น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 
สามสามไม่สามสาม
ตอนนี้สี่ตัว
แล้วเกี่ยวตรีตีแล้ว
ถ้ากินในสาม
เก๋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 หัวหัวบางกล้อง
สามสามแดกกะลีตีปาก
หลามเอา
จัดการ
เข้าท้องแล้วท้องท้องเวียงเวียงฝาเลยเวียงมาฝามาฝามาฝาลงมาฝาเออ
ทุกสถานการณ์ครับ
ต่อ
บางนี่ก็เดินบางจัง
They use the dead switch dead switch
Dead switch.
Yeah, dead switch for the bed.
วะตัวยาวไหนวะ
Shark or black barracuda.
ต่อ
โอ้ยสามสิบโลสามดำนะ
ไหนไอไอสายแดงตายอยู่ไหน
ใจเย็นท็อปใจเย็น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 
เมื่อผมรื้อตู้ตู้สีน้ำเงินอ่ะ ที่ตู้สีน้ำเงิน
ตายอ่ะมึงตายคล้ายๆมึงตายพยายามลอกหนังมันจะขาไม่กินดีกว่าลอกหนังออกเลยเออลอกหนังแล้วเด็ดเด็ดยาที่หนองหนวดแต่ลงไปในพันสายไง
ดึง
แหลมเนี่ยมั้ง
อุ้ยโอ้นักกล้ามด้วย
เฮ้ยทำหน้าละกล้าม
น่ากินถูกคันจริงๆเลย เข้าหลัก
อุ้ยมาแล้วดิ
อะไรอะไรอ่ะ
แหลมรีบจากลำรีรอนาน
วันนี้หลามมะเนี่ย
โลนั้น
ได้เลย เกียร์คันหน่อย เกียร์คันหน่อยเด้อคัน
ดื้อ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 
ปักข้างเลยคันหนึ่งปักท้ายท้ายให้มันโล่งหน่อย
ขอหักหรือขอออกขอเพี้ยงมาแล้วไอ้ทางเขาเนี่ยเออ ไม้ไม้ไม้ตั้งหาก
มันอยู่บนเรือไฟเบอร์นี่ได้ไหม